การเงินและโชคลาภของราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินของราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของการเงินให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นว่าต้องระวังเรื่องปัจจุบันให้ดีในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจใช้จ่ายส่วนตัวใช้จ่ายในเรื่องของการช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นต้องระวังให้ดีนะแต่ว่ามันก็อยู่ในฐานที่เราต้องใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาในเรื่องของการจัดสรรบริหารการเงินให้มันลงตัวให้มันอยู่ให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นการที่เราวางแผนในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้มันอยู่ตัวมากกว่าเดิมนะก็ต้องโยกย้ายอะไรที่ดีในเรื่องของการเงินไม่ให้มันเกิดปัญหาหนักไปกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือก็เป็นนิฐานที่เราสามารถจัดการและบริหารผ่านพ้นไปได้แต่มันก็อยู่ที่ว่าถ้าหากเรายังมีใจที่ไปใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นตามใจตัวเองอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีเอาดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะจัดสรรนะแก้ไขปัญหา วิธีการทำอย่างไรได้บ้างดูซิ ครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ดูแลแล้วก็จัดสรรการเงินเนี่ยให้มันรัดกุมและมีการแบ่งจัดแบ่งสัดปันส่วนในเรื่องของการเงินให้มันลงตัวมากกว่าเดิมเพราะว่าการที่เราวางแผนมันทำให้มันรัดกุมเวลาจะใช้จ่ายที่จะไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นสร้างความสุขให้กับตัวเองเนี่ยมันก็ยังสามารถทำได้และปันส่วนได้แต่หากเราไม่มีการวางแผนเนี่ยมันมีทำให้มันแบบเหลื่อมในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ทำให้เป็นการใช้จ่ายเกินตัวและเป็นการใช้จ่ายเกินอ่าลิมิตเท่าที่เราจะหามาได้แล้วรับแล้วต้องจ่ายออกไปนะดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าการที่เราไม่วางแผนเนี่ยมันทำให้มันเกิดปัญหาตามหลังมาได้นะแล้วก็ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาในเดือนถัดไปซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเรายังไม่อยากให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินในอนาคตเนี่ยก็ต้องเริ่มที่จะต้องจัดการต้องแก้ไขให้มีความชัดเจนและก็ให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะดีกว่านะครับอ่ะมาดูดีกว่าว่าวิธีการนะเราการแก้ไขปัญหาเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้วิธีการมีอะไรบ้างดูซิ ให้ขึ้นในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างมันก็แก้ไขได้นะบางอย่างมันก็ต้องรอคอยในเรื่องของอ่าการเงินต่างๆที่มันเป็นโอกาสต่างๆที่มันเริ่มมีเข้ามาในเรื่องของการเงินเหมือนกันแต่ว่าบางอย่างมันยังไม่ได้เงินณตอนนี้เลยเราต้องอ่ากัดฟันสู้ไปก่อนในเรื่องของการเงินต่างๆที่อ่าบางทีเราอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้แต่เราต้องดูตามหลักตามความเป็นจริงแล้วก็ ในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของความจำเป็นว่าอันไหนควรซื้ออันไหนไม่ควรซื้ออันไหนควรจ่ายอันไหนไม่ควรจ่ายจัดสรรให้ดีเพราะว่าเวลาที่เราจะได้อะไรตามที่เราต้องการนะช่วงนี้มันก็ได้แต่ว่ามันต้องได้สิ่งที่มันจำเป็นจริงๆในช่วงนี้ไปก่อนแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยให้รอถัดๆไปก่อนให้การเงินนะมันคงตัวคงที่มากกว่านี้เพื่อที่จะให้ได้ตามที่เราต้องการไม่ใช่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้เลยในในส่วนที่เราอยากได้แต่เพียงว่าถ้าหากเรารอสักหน่อยเนี่ยมันทำให้การเงินมันคล่องตัวยิ่งขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะถ้าหากเราไม่อยากที่จะติดขัดก็ต้องจัดสรรการเงินให้มัน สมบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้วก็สมบูรณ์พร้อมจะได้เนี่ยไม่ต้องมากังวลเรื่องการเงินอีกในอนาคตและเราก็จะสามารถมีดุลแล้วก็มีเงินเก็บในในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะไพ่ก็มันเป็นโอกาสที่เราได้เก็บเงินเก็บทองแล้วก็ได้จัดการปัญหาในเรื่องของการเงินของเราไปในตัวด้วยนะในห่วงช่วงนี้อ่ะดูซิว่าเรามีดวงอุปถัมภ์ไหมในเรื่องของการเงินมีคนมาช่วยเหลือเราไหมในเรื่องของการเงินเดี๋ยวดูซิ ให้ขึ้นในเรื่องของอ่าการรอคอยนะรอคอยเรื่องคนมาช่วยเหลือเหมือนกันถามว่ามีคนมาช่วยเหลือมันมีสัญญาบางอย่างที่อ่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคยไปช่วยเหลือมีสัญญาต่อกันว่าจะช่วยเหลือกันยามที่ต่างฝ่ายต่างลำบากเนี่ยมันจะได้รับการช่วยเหลือได้อ่าให้มันผ่อนคลายในสิ่งที่เรากังวลอยู่แต่ถามว่ามันจะได้เลยไหมเนี่ยมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆคุยก็แล้วกันในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลก็ต้องดูความจำเป็นของกันและกันและช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้ก็ไม่ต้องไปกังวลใจหรือว่าไม่ต้องไปเร่งรีบรีบร้อนนะหรือสิ่งใดคือเราก็พึ่งตัวเองก่อนก็แล้วกันแล้วก็การได้รับการช่วยเหลือเป็นการเสริมให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของการไปเสริมดุลเสริมต่างๆหรือการลงทุนการทำอะไรร่วมกันกับคนที่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะเป็นการ ที่เราสร้างกัลยาณมิตรสร้างรอยยิ้มให้กันและกันมากกว่าที่จะสร้างศัตรูหรืออะไรที่มันผิดใจกันอันนี้ต้องระวังนะในเรื่องของใจ คนอุปถัมภ์ก็ถือว่าดีมีคนมาช่วยเหลือนะเรื่องของการเงินมันก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ที่เราจะได้รับเงินรับทองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดสรรนะการจัดการในเรื่องของการเงินเป็นการที่เราคิดถึงอนาคตแล้วก็วางแผนอนาคตให้อ่ามันเป็นเรื่องของความเป็นไปได้และเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของอนาคตให้ดีนะในเรื่องของการที่เรานำเรื่องของอดีตในเรื่องของความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มาวางแผนให้รัดกุมให้ไม่เกิดปัญหา และเตรียมความพร้อมต่างๆสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะพอจะคาดเดาได้แล้วก็ทำไปก่อนแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปมันก็จะทำให้เราสมหวังในเรื่องของความรักหรือสมหวังตามที่เราวางแผนการเงินจะซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของใหญ่ซื้อของเล็กหรือการวางแผนอะไรก็ตามที่ในเรื่องเป็นในเรื่องของเงินเก็บเงินได้ต่างๆมันก็จะเริ่มสมหวังมากยิ่งขึ้นแล้วนะมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยการที่เรามีการวางแผนที่รัดกุมและดีโอกาสในเรื่องของการเงินมันเริ่มมาหากเราเก็บได้นะเราก็จัดสรรได้เนี่ยความมั่นคงมันจะอยู่กับเรานานยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรการเงินจะทำอะไรอย่างไรให้ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในเรื่องของโชคลาภดูซิว่าโชคลาภในช่วงนี้เป็นอย่างไร ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่มันก็พอมีมาบ้างนะพอได้รับทรัพย์เล็กๆน้อยๆในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันก็ถือว่าเป็นฐานที่ว่าพอได้บ้างเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปคาดคิดคาดหวังอะไรขนาดนั้นในเรื่องของโชคลาภเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะนะที่มันจะได้เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของหวยหรือซ้ำไปอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ได้เงินพิเศษได้เรื่องโชคลาภได้เรื่องมีคนเอาให้เงินพิเศษให้กับเรานะมันเป็นในเรื่องของ ดวงของโชคที่มันได้โดยที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันแต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนักนะก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคาดหวังอะไรขนาดนั้นอ่ะดูซิว่าเราจะเสริมในเรื่องของโชคลาภอย่างไรนะ ทำอย่างไรบ้างในเรื่องของโชคลาภ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มากกว่านะตอนนี้มันมีทั้งมุมดีและมุมเสียในเรื่องของโชคลาภนะคือถ้าหากมันยังไม่ได้มันเหมือนเก็บกักในเรื่องของอ่ากำลังเรื่องของโชคลาภมันจะได้อีกทีในภายหลังอยู่ที่ว่าตอนนี้เราต้องสะสมบารมีตัวเองไปก่อนเพื่อเสริมโชคลาภให้กับตัวเองในการอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาหรือว่าอุทิศบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราให้เสริมในเรื่องของดวงการเงินดวงเรื่องของโชคลาภทรัพย์สมบัติเปิดนะดวงเปิดให้มากยิ่งขึ้นในอนาคตดังนั้นแล้วในช่วงนี้ ก็ถ้าหากยังไม่ได้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่มันยังไม่ได้รับโอกาสขนาดนั้นยังปิดกั้นอยู่นะก็เอาเป็นว่ารอให้มันเปิดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะดีกว่าจริงไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาคิดเยอะคิดมากในเรื่องของโชคลาภอาจจะว่าไพ่จะเตือนอะไรเราไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะเสริมบุญบารมีกับเทพเทวาแล้วก็ในเรื่องของญาติผู้ใหญ่เรื่องของพ่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ทางที่ เรารู้สึก มีความจะต้องทดแทนบุญคุณนะหรือว่ามีความนับถือบูชากันในเรื่องของทั้งเรื่องของเทพทั้งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้เรามีดวงเรื่องนี้กลับไหลกลับคืนมาเป็นร้อยเข้าร้อยเท่าทวีคูณเลยนะดังนั้นเนี่ยก็เป็นการรอเวลาในเรื่องของโชคลาภมากกว่าก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันในส่วนของโชคลาภเมื่อมีมาเขาจะมาในส่วนที่เขาจะดึงดูดเข้าหาตัวเราเองเราไม่ต้องไปคาดคิดคาดหวังเพราะว่าการที่เราไปคิดคาดหวังเกินไปเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นความทุกข์กลับกลายเป็นความกังวลของตัวเราเองเช่นกันนะก็เป็นพลังใจให้นะครับ